เอาละค่ะมาติดตามอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะล่าสุดนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทเตรียมที่จะดึงเอาการแข่งขันรถสูตรหนึ่งฟอร์มูล่าวันเข้ามาแข่งขันที่ประเทศไทยแล้วนะคะมีเล็งๆสถานที่จัดเอาไว้ค่ะน่าจะอยู่แถวๆชลบุรีหรือไม่ก็บุรีรัมย์ค่ะ
ครับ เป็นข่าวดีของแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตในประเทศไทยนะครับสำหรับความคืบหน้าการแข่งขันรถสูตรหนึ่งชิงแชมป์โลกหรือว่า เอฟ วัน นะครับโดย สอง ประเทศในเอเชีย ได้แก่มาเลเซีย จะไม่มีการต่อสัญญาเป็นเจ้าภาพอีกต่อไป โดยจะจัดการแข่งขันไปจนถึงปี สองพันสิบแปด เท่านั้น ขณะเดียวกันกับสิงคโปร์นะครับก็จะหมดสัญญาในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับทำให้ในเอเชียเนี่ยเหลือสนามแข่งขันเพียงแค่ สี่ ประเทศเท่านั้น นั่นคือบาเรนครับจีน ญี่ปุ่น และก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ
ล่าสุดนี้คุณสกลวันพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เลยมองว่ามาเลเซียและก็สิงคโปร์คงจะพิจารณาแล้วนะคะเห็นว่า เอฟ วัน ประชาสัมพันธ์ภายในประเทศมามากเพียงพอแล้วแล้วก็คงจะไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ตลอดไป
ครับ
พร้อมกันนี้กระแสของ เอฟ วัน ก็ค่อยๆตกลงไปภายในสองประเทศนี้ค่ะก็เลยอาจจะตัดสินใจไม่จัดการแข่งขันต่อ
อืม
ส่วนการเจรจากับเบอร์นี่ เอ็กเคิลสโตนผู้ดูแลสิทธิประโยชน์ของ เอฟ วัน เขาบอกว่าสามารถจะทำได้ทันทีเลยนะคะเพราะว่าเคยเจรจากันมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็เชื่อว่าน่าจะดำเนินการได้ไม่ยากค่ะ
ครับ
ซึ่งคุณสกลบอกว่าจังหวัดที่เหมาะสมที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนี่ก็คือบุรีรัมย์หรือไม่ก็ชลบุรี
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าหากดึงเอา เอฟ วัน มาจัดในเมืองไทยได้สำเร็จนี่ก็จะทำให้ไทยกลายมาเป็นศูนย์กลางของกีฬามอเตอร์สปอร์ตแบบครบวงจรเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเครื่องบิน Air วัน Jet Ski แล้วก็ MotoGP ที่กำลังดำเนินการเจรจาอยู่แล้วค่ะ
อืม
ย้อนความไปก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านคะประเทศไทยเคยพยายามเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน เอฟ วัน มาแล้วนะคะในยุคที่นายกนกพันธ์จุลเกษมเป็นผู้ว่าของกกทแต่ว่าตอนนั้นไม่ประสบความสำเร็จค่ะ
ครับถือว่าเป็นแนวความคิดริเริ่มที่ดีของกกทนะครับแต่ว่าหลังจากที่สิงคโปร์มาเลเซียถอนตัวไปก็จะต้องถือว่าสนามก็จะว่างลงประเทศอื่นๆเนี่ยก็ต้องยื่นสิทธิ์แย่งประมูลในการเป็นเจ้าภาพเหมือนกับของประเทศไทยเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ ครับ ใช่แล้วครับ ก็ต้องบอกว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ยเรื่องนี้มีการคิดมาตั้งนานแล้วแต่ว่าก็ต้องมาคิดให้ละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะว่าอย่างประเทศเพื่อนบ้านของเราเจอกับปัญหาเรื่องของการขาดทุน
อืม ค่ะ
เพราะว่าคนเข้าดูน้อยนะครับ ยอดการดูในทีวีก็น้อยลง เพราะฉะนั้นการจัดที่ประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งการแข่งขันที่ผมว่าต้องคิดดีๆเพราะว่าเสี่ยงเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แต่ที่แน่ๆนะครับล่าสุดมีเปอร์เซ็นต์การที่จะดึงเข้ามาจัดมากๆเลยก็คือการแข่งขัน MotoGP
เออ
ซึ่งต้องบอกว่ากระแสการตอบรับที่จะมาจัดในเมืองไทยเนี่ยมีสูงมาก
ค่ะ ดี อ่า
นะครับ ต้องติดตามกันต่อไป
เดี๋ยวรอดูด้วยนะคะให้การเจรจาระหว่างสองฝ่ายว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าค่ะ